เฮาตวงน้ำฝนไว้ มาลงตังเพแล้วนี่ เดี๋ยวเฮาย้ายถังก่อน เฮาไปย้ายถังเฮาก่อนเจ้า เฮาก็จะก๋างจ้องไปเจ้า ลงมานี่เจ้า จะได้น้ำฝน คือนี่เฮาถ่ายคลิป คือเฮาเปิดโหมดเครื่องบินไว้แล้วนะเจ้า เฮาเซฟความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วเฮาก็จะขึ้นไปถนนไปดูห้องน้ำเฮาเจ้า จะได้ดูร่องน้ำ <laughs> โอเคเจ้า เพราะเฮายังบ่มีเงินมาเทเตื้อเจ้า เทอย่างของเขานั่นน่ะ เดี๋ยวเฮาจะเทอยู่ เฮาก็เลยขุดฮ่องเจ้า บ้านเพชรก็ฮ้องฮ่องรอ <laughs> ขุดร่องน้ำเจ้า ขุดหื้อมันแบบน้ำมันลุกต้องขึ้นมา ถนนมาลงบ้านเฮานี่หมดเจ้า มันลงบ้านเฮานี่หมด บ้านเฮาเป๋นบ้านหลังเดียวตี้ฮับน้ำนะเจ้า เฮาก็เลยต้องทำร่องน้ำบ่หื้อมันไหลไปทลายดินตี้เฮาถม เอารถตางขึ้นรถของเฮานะเจ้า เฮาก็มาดูมันว่า โอเค กะ ต๋อนนี้ก็ต๋อน 2 โมงกว่าๆ นะเจ้า 2 โมงกว่าๆ เฮากะมา คนขุด จ้วยกั๋นขุดนะเจ้า สองคน อันนี้กะ บ่หื้อมันไหลลงไปทลายตี้เฮาถมไว้นะ เฮาซื้อมาลำกะแปงอยู่เจ้า เฮาก็เลยต้องขุดฮ่องน้ำ บ้านตี้ฮ้องฮ่องรอ หื้อมันไหลไปด้านล่างเจ้า มันทีนี้ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ระดับนึ่งเจ้า ทางน้ำมันจะไหลลงขึ้นลงมา ลงมาตี้เฮานี่หมดเจ้า ปี๋แล้วเขา ปี๋ก่อนนะเขามาทำถนนหื้อเฮา แล้วเฮาก็ขอไปแล้ว ทำประชาคมไปขอ ระบายน้ำ รางระบายน้ำหน้าบ้าน เฮาขอฝากเฮาเนี่ยเจ้า เพราะน้ำเขาก็มารับน้ำลงมาหมด มันก็จะไหลลงมาหาพืชผักสวนครัวเฮานี่เจ้า นี่ก็คือพืชผักสวนครัวตี้เฮาปลูกไว้ ฝนตกมันก็งามมากเจ้า งามมาก อันนี้ก็เป๋นสวนหย่อมของเฮา คือขยาย คือได้หลายอะ อันนี้ก็คือขยาย เฮาเอามาขยายพันธุ์พ่อง แล้วเฮาก็เอาลูกบ้าน เปื้อนบ้านมาพ่องเนี่ยเจ้า มันก็ได้หลาย นี่เฮาก็ย้ายลูกใต้ต้นมะม่วงมาไว้นี่ ก็เป๋นต้นเดชกับหนวดฤๅษี เขาฤๅษี เอามาไว้นี่ นี่ก็ดอกกล้วยไม้ เอามาประดับไว้หน้านี่ โอเค สวยงามมาก จบคลิปไว้ตี้ฝนตกนี่ นี่เฮาจะตวงน้ำไปทำจุลินทรีย์เนี่ยเจ้า น้ำฝน จะสวัสดีเจ้า